แป๊บเดียวครับพี่น้อง ใช้เวลาแป๊บเดียวครับวันใหม่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับต้องไล่ครับ โผนครับ โผนปุ๊บหัวสักกินแล้วครับพี่น้อง นี่ มาเทียมแป๊บหนึ่งครับมาเทียมกับ วันใหม่โผนกะ ลงนะครับพี่น้องอ่ะลกเบิ้งนี่ อ่ะ คูเร็ว โอ้กา แต้มสองก็ใช้เวลาแป๊บเดียวครับพี่น้อง แกะขึ้นหัวแรกยังไม่เสร็จเลยครับ ครับ เอาเห็นนกบ่ล่ะลูก เห็นตอนติดบ่ล่ะ คือยังกล้องก็หมุนไปทางนั้นแท้ เอาเบิ่งเด้อ โอ้ เนาะ มาอย่างนี้เร็ว เอาคูลูกคูมันได้ใจแล้วครับ เร็ว นี่ครับ 2 แต้มครับใช้เวลาแป๊บเดียวครับพี่น้อง แต้มที่นี่แกะขึ้นวันได้แกะขึ้นได้ประมาณ 3-4 หลักครับผม 3-4 หลักครับ ติดแล้วครับพี่น้อง